ข้าลองอ่ำจะาลอกไล่เฮ่าแห้งในคาป่องเสายู่ก้วยกายยังมีขอดทำอยู่ในใ,นใจคันน้ำหนักหลากมากํำเหลวแลอาสาตาศาสตร์ปูนพอนขุนอคํำแลซึกหันเขาในตีละเฮ็ดปังตึกต่อผู้เขนเฮ้าเลเฮ็ดเหากวนเมืองอยู่จ้อมปักเปิงอยู่จ้อมไม้มีเจ้าเฮ้าสมวาเฮาหมออนนวลอย่าไปเฮ็ดรองเฮ่าแห้งอันวาน,นั้นเจาเฮาลานรองให้จ่อยแถมกวนทุกคนผ่าน ข้าซ่มตีเฮ็ดือเสษปันตามก้นมีตังพิษข้าซ่อไรเฮ็ดปังตึกเียเกียดเขนาเฮือน,กนเนกียดเขมวานเมืองในมันเมียนอยู่ข้าฮ้ามันยามมีมายาวอาศาัยเลยมีงูมีก่องอยู่ในวานอันหนึง่งงูตัวนั้นมันก่อซักก้นวานเขาตายกว่าเป็นตรายก็ก้นวานเขาก่ออ่อนกันโกมัน ลูกอ่อนเขาก็อํำหัดออกเลนนอกเฮินคิมตัวไม้อันงูคดขุยไหวมีหนังวันหนึง่งราหานตาเจ้าหนึ่งไล่ไปมามันเจ้ามาลือใจโหมตัวไม้นั่นอยู่แก็บหนึ่งเสงูก็ออกมาซักมันเผื่อมันไล่หันเจ้าราหาน,นั่นอ่ำข้างเจ็บข้างเสีบสังเจามันก็เปิงกว่าราหาน,นั่นลัดมันว่า มือไม่สักกวนนั่นกวนเจออัญญามือสักกว่าเจอนั่นเขาก็ตีเจ็บเสียบมางก็ถึงตีซัําก็ตายงูอันเฮดตั้งให้มาตาสเนั่นมันสั่งเจีบตัดเส้นเจอว่าตอําเฮดตีเผอแลเตอําสักเผอแทงเผื่อหันว่างูนั่นอําให้ยาวควนวานเขาก็อํามีตั้งปูเสี อ่อนกันเลียนก่อมันลุกอ่อนเขาเลียนจอมมันเหยียบหางมันเจอในปยกามันก็ออัมเห็ดหายเผิมันต้องไม่ใส่เลือดโอนอ่อนโลงย่อนอึบตั้งกินบอกางขึ้นมามันไหลอื่นกินก้อนหมากหินบอกางวานันซ้ำมันไหลขามตั้งเปินเฮ็ดหายงูโตันั่นมีห้อยเจ็บหมาจอมตัวตั้งหนํา ก็ปือวากวนวานเขาเฮ็ดเหมือนเจ้าหนังมันเปลี่ยนเสือกเผื่อวันหนึ่งรหันตาป้าเก่านั่นขึ้นมาหันมันเพียงเพื่อมันเจ้าลาหันตั้งเป็นงูตัวนั่นมันเจ้าก่อนแหนงเสือมือพองตึกย่างงูนั่นมันเจ้าจังถามว่าเป็นสังแลเมื่อเปลี่ยนเจ้งไหนล่ะงูขึ้นตอบว่าคาลหู้ตัวขึ้นเสี อำเฮ็ดให้ตีเผยเย้าคาราหาันไข้ขูเสีลาดปันมันว่าเก่าอํำปันเมื่อซับเป็นเตจอยูุ่วยกาเฮ็ดสังเมื่อเลียกลายพิงตื้นเปลี่ยนเจ้าเก่าลาเฮ็ดสังเมื่ออ่ำแมบเหียนหลอกเงิดเขาลาปอว่ามันปวนหรือกว่าไหนแตกซ้ำว่าอ่ำใจลองเฮ้าเฮียงมันก็ตีจังเปลี่ยนลองเฮ้าเฮียงกว่าเออ กวนเมือกเรื่องในหลู่ไล่เฮ็ดให้มันกูเจ้าเจา้เจาหลู่ไล่ปันตามตั้งพิษมันเออกวยกาให้ต้องไว้ว่าเตียมไล่ปันตามเขาย้อนเปือเจาเปียงจังสุนโตแลกกวนเฮ็ดพิษก็ถูกมีไล่หา้าบตามเฮยจึงเปียงตั้งพิษมันนั่นกวย